ถ้าวิ่งพี่ไม่เก็บทรงเลยอะ
ไม่ต้องมาแตะตัวฉัน เธอน่ะ
คุณคุณ คิดถึงนะคะสู้ๆนะ
ไม่ต้องมาพูด
แล้วติมติมมีใจให้เขาหรือเปล่าล่ะคนชื่อแจ็คอะ
ครับ ก็รู้สึกดีนะ
ถ้าเขาไม่มั่นใจเขาคงไม่แบบบอกว่าติมมีคนอื่นหรอกมั้งเขาต้องต้องมั่นใจอะ
ติมก็มั่นใจเหมือนกันว่าติมก็ไม่ได้มีใครอ่ะติมคุยกับเขาอ่ะมีแค่เขาคนเดียว
ติมติมแบบแบบซบไหล่อะเขาอะเขาเห็นคาตาแล้วเขาก็ ถอดใจเลยอะ
What is your name yes or no
ซบไหล่เลย
เขาเจ็บเขาบอกเขา
ไอ้ควายเฟิง
เหรอ
heart อะใช่ heartbroken อะหัวใจ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
พังอะ
สาคูป้าแก้ว
ติมก็พอจะรู้แล้วว่าเขาน่าจะคิดว่าติมกับโทนี่แน่แน่
เขาไม่มีหรอกติม นั่นไงนั่นไงเห็นไหมล่ะพี่ยังคิดเลย
เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว